ฤดูร้อนมาถึงแล้วค่ะ เราพาทุกคนมากระโดดน้ำทะเลให้หายร้อนกันที่เมืองตรัง อีกหนึ่งเมืองรองที่มีเสน่ห์ของท้องทะเลอันดามันที่ไม่ควรพลาดอีกที่หนึ่งค่ะ เปิดกันด้วย unseen แห่งเมืองตรังที่มาถึงที่นี่แล้วห้ามพลาดเด็ดขาด กับกิจกรรมลอยคอผ่านถ้ำกลางทะเลไปโผล่ในเวิ้งห้องโถงขนาดใหญ่ที่มีชายหาดล้อมรอบ อย่างถ้ำมรกต แวะมาดำน้ำดูปะการัง ฝูงปลา แล้วก็ขึ้นไปเดินเล่น แชะรูปเช็คอินบนชายหาดที่สวยที่สุดในโลก บนเกาะกระดาน หาดทรายที่ขาวละเอียด ตัดกับน้ำทะเลสีฟ้าใสฮิวใจเป็นที่สุดค่ะ ก่อนกลับเราแวะดำน้ำชมความสวยงามของแนวปะการังใต้ท้องทะเลตรังกันต่อที่เกาะแหวนและเกาะเชือก รีบเก็บกระเป๋าและตามเรามาที่เกาะสวรรค์แห่งทะเลตรังค่ะ
อย่าลืมสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ อุ้ย มีดบาดนิ้ว
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน เช้านี้เราสวัสดีทุกคนจากจังหวัดตรัง วันนี้เราพาทุกคนมาที่ท่าเรือปากเมงค่ะ เรามีนัดกับเรือหางยาวที่เราจองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวสี่เกาะทะเลตรังกันค่ะ และแน่นอนเราจะไม่พลาดไฮไลท์ของทริปนี้นั่นคือถ้ำมรกตนั่นเอง ทริปวันนี้จะสนุกแค่ไหนอยากให้เพื่อนๆตามเรามาดูนะคะ กับทริปทะเลตรัง ตอนนี้เราขับรถมาจอดกันไว้ที่บริเวณท่าเรือปากเมงเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามีนัดที่จะต้องไปเช็คอิน เพื่อไปลงเรือหางยาวที่เราจองเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งบริเวณท่าเรือปากเมงเนี่ยนอกจากจะเป็นที่จอดเรือท่องเที่ยวแล้วเนี่ยค่ะ บริเวณใกล้ๆเนี่ยเรายังสามารถมาเลือกซื้อของก่อนลงเรือได้สำหรับใครที่ลืมของสำหรับลงเล่นน้ำเช่นเสื้อ สำหรับใส่ว่ายน้ำเสื้อกัน ยู วี ชุดว่ายน้ำหรือว่าอุปกรณ์อื่นบุ้งเห็นเมื่อกี้มีเป็นพวกหน้ากากหรือว่ากระเป๋าใส่มือถือ หรือเราสามารถเช่าเป็น waterproof bag ที่เป็นกระเป๋ากันน้ำใบใหญ่หน่อยเอาไว้ใส่สัมภาระเราด้วยก็ได้ค่ะ แต่ถือสิ่งอื่นใดเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงออฟฟิศเรือแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คอินเพื่อเซ็นประกันด้วยสำหรับเรือหางยาวที่เราจองไปวันนี้ค่ะ
เป็นชื่อนามสกุลเลขบัตรเอา
ค่ะ ก็คือของทุกคนนะคะ
ใช่
โอเค เรียบร้อยค่ะ
แล้วก็ของพี่มัดจำมาแล้วหนึ่งพันเก้าร้อยบาทหนึ่งพันเก้าร้อย
ใช่ค่ะ โอเค เดี๋ยวสแกนจ่าย เออปกติเวลาเรือใช้ได้ใช้เรือได้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
จริงๆ ถ้าออกแปดโมงครึ่งก็จบทริปโดยปกติอะเต็มที่แล้วไม่เกินไม่เกินสี่โมงเย็น
ก็คือโดยประมาณแปดชั่วโมง
ค่ะโดยประมาณก็ถ้าโดยปกติออกเก้าโมงครึ่งสิบครึ่งสิบเอ็ดครึ่งสิบสองครึ่งหนึ่งครึ่งสามครึ่ง สี่ครึ่งก็ไม่เกินไม่เกินเจ็ด
ไม่เกินเจ็ดชั่วโมงอ๋อ
เจ็ดนิดๆค่ะ
ก็คือเข้าเลทสุดก็คือประมาณสี่โมงครึ่ง
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องดูระดับน้ำหน้างานต้องดูสภาพอากาศหน้างานด้วย
ก็คือเดี๋ยวกัปตันเขาจะแนะนำเราอีกทีนึง
ใช่
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะรบกวนขอเช่ากระเป๋าด้วย
ได้ค่ะได้
ตอนนี้มีขนาดไหนไซส์ไหนบ้างคะ
อันนี้จะมีสองลิตรสิบลิตรยี่สิบลิตรสามสิบลิตรค่ะ
ราคาเช่าอยู่ที่
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันค่ะ
เท่ากันหมด
เท่ากัน
โอเค แค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันค่ะ เช่าไว้ใส่พวกมือถือกระเป๋าสตางค์หรือว่าสิ่งของต่างๆที่ไม่กันน้ำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อันนี้แนะนำค่ะ แค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น สำหรับใครที่ลืมชุดว่ายน้ำอุปกรณ์เล่นน้ำทั้งหลายที่นี่มีนะคะ มีซองใส่มือถือด้วย save ไว้ก่อนค่ะ ใส่เอาไว้ก็ดีค่ะ แล้วก็มีเสื้อกัน ยู วี ที่นี่มีค่อนข้างครบค่ะ มาซื้อเอาที่นี่ก็ได้ค่ะ มาทะเลตรังรอบนี้เราลืมอุปกรณ์สำคัญอีกหนึ่งอย่างในการลงดำน้ำค่ะ นั่นคือ beach shoe ตอนนี้เนี่ยตามท่าเรือมี beach shoe ขายด้วยนะคะ คู่ละประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทค่ะ ใส่ไว้ดีกว่ายิ่งเด็กๆค่ะ เพราะเวลาเขาเดินบนชายหาดหรือว่าลงดำน้ำเขาไม่ได้ใส่ตีนกบเนี่ยอาจจะเสี่ยงโดนพวกหอยเม่นหรือว่าปะการังบาดเท้าได้ค่ะ อันนี้บุ้งแนะนำค่ะ ตอนนี้เราเช็คอินทำประกันแล้วก็ช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งกระเป๋าทั้งรองเท้า ก่อนลงเรือเราจะต้องมาเจอกันตรงนี้เพื่อไปจ่ายค่าอุทยานก่อนนะคะ เพราะว่าส่วนที่เราจะเข้าไปอ่ะเป็นเขตอุทยานแห่งชาติค่ะ ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมจังหวัดตรังค่ะ ดังนั้นจะมีค่าเข้าอุทยานก่อน เดี๋ยวเราไปจ่ายค่าอุทยานกันค่ะ ตอนนี้เราจ่ายค่าธรรมเนียมอุทยานเรียบร้อยค่ะ เป็นของอุทยานหาดเจ้าไหม ค่าธรรมเนียมอุทยานที่นี่คนไทยผู้ใหญ่คนละสี่สิบบาทนะคะ เด็กยี่สิบบาท เด็กต่ำกว่าสามขวบไม่คิด ผู้ใหญ่อายุเกินหกสิบปีไม่คิดค่ะ แล้วก็จะมีค่าจอดเรือยี่สิบบาทค่ะ ค่าจอดเรือนี่ก็แล้วแต่ตกลงกับทางเรือค่ะ ว่าใครเป็นฝ่ายจ่าย ซึ่งตั๋วอุทยานแบบนี้เราต้องเก็บไว้ เพราะว่าเราจะสามารถใช้สิทธิ์เข้าอุทยานได้หนึ่งวันเต็มค่ะ วันนี้ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วค่ะสำหรับค่าอุทยาน ตอนนี้เราอยู่บนเรือหางยาวที่เราเช่าเหมาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลงเรือมาทุลักทุเลนิดนึง เพราะว่าวันนี้น้ำลงท่าเรือค่อนข้างสูงอยู่ค่ะ ลงมาเสร็จปุ๊บอย่าลืมใส่ชูชีพเพื่อความปลอดภัยนะคะ และจากนี้เราจะออกเดินทางสู่ทะเลตรังกันค่ะ เดี๋ยวโปรแกรมเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะคุยกับพี่อ้วนแล้วก็น้องหมัด ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ประจำเรือวันนี้แล้วเดี๋ยวบุ๊กอธิบายระหว่างทางค่ะ ตอนนี้เราออกเดินทางจากท่าเรือมาเรียบร้อยแล้วค่ะ จุดแรกที่เราจะเดินทางวันนี้เนี่ย เราจะเดินทางไปที่ถ้ำมรกตก่อนค่ะ ซึ่งถ้ำมรกตเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของการท่องเที่ยวทะเลตรังค่ะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ unseen เขามีทั้ง adventure คือเราจะได้ว่ายน้ำลอดเข้าไปในถ้ำมืดๆ แล้วก็ไปโผล่ชมลากูนที่มีความสวยงาม แล้วก็มีชายหาดอยู่ด้านในค่ะ จากตรงนี้เนี่ยใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาทีโดยเรือหางยาวเท่านั้นค่ะ ตอนนี้เรือเราพาเรามาถึงเกาะมุกถ้ำมรกตเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ ในการเดินทางมาที่นี่ ด้านหลังที่เห็นเรือจอดเยอะๆ ตรงนี้คือปากทางเข้าถ้ำมรกตนะคะ เดี๋ยวเรือจะจอดส่งเราตรงนี้ แล้วเดี๋ยวน้องมัดจะพาเราว่ายน้ำเข้าไปในถ้ำมรกตค่ะ เพื่อไปชมลากูนด้านในถ้ำมรกตเนี่ยมีความยาวประมาณ แปดสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ ใช้เวลาไม่นานในการว่ายน้ำผ่านถ้ำเข้าไปด้านใน เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวใส่เสื้อชูชีพกันค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาถึงด้านในถ้ำมรกตแล้วค่ะ เราออกมาจากช่องนั้นค่ะ ออกมาปุ๊บเราก็จะได้เห็นบรรยากาศอย่างนี้ค่ะ ด้านในเป็นชายหาด feel เหมือนชายหาดส่วนตัวเลยค่ะ เพราะวันนี้เราออกเรือตั้งแต่เช้าเลย น้องแนะนำว่าการออกเรือมาเพื่อให้ได้บรรยากาศอย่างนี้ควรออกแต่เช้าค่ะ เพราะว่าสายๆติดเที่ยงเนี่ยเรือจอยจะมานักท่องเที่ยวจะเยอะมากค่ะ ด้านในเนี่ยให้บรรยากาศเหมือนเป็นเป็นห้องที่มีต้นไม้เยอะๆ แล้วก็ล้อมรอบด้วยภูเขาหินปูน แล้วก็ด้านบนเปิดโล่งสวยงามมากเลยค่ะ สมแล้วที่เป็น unseen อีกที่หนึ่งของจังหวัดตรังค่ะ ตอนนี้เราออกมาจากถ้ำมรกตเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านในสวย Amazing มากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้เด็กๆด้วยค่ะ จากตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปโปรแกรมต่อไปที่เกาะกระดานค่ะ จากที่นี่เนี่ยวิ่งไปเกาะกระดานแค่ประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นหาดพักผ่อนบนชายหาดสวยๆของเกาะกระดานกันค่ะ แป๊บเดียว ตอนนี้เรามาถึงเกาะกระดานเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรือจะจอดส่งเราตรงนี้เพื่อให้เราดำน้ำตามน้ำไปด้านนู้นค่ะ แล้วเรือจะไปจอดรับตรงนู้นทีเดียว ตรงนี้เนี่ยเป็นแนวปะการังที่อยู่บริเวณด้านหน้าเกาะเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปดำน้ำดูตรงนี้ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที เดี๋ยวข้างล่างเนี่ยปะการังจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวลุงพาไปดูค่ะ ตอนนี้เราดำน้ำเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนชายหาดเพื่อพักผ่อนแล้วก็ทานข้าวกันบนเกาะกระดานค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหาดสวยๆของเกาะกระดานกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนชายหาดของเกาะกระดานเรียบร้อยแล้วค่ะ เกาะกระดานเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดตรังค่ะ เป็นเกาะที่สวยงามมากๆ สวยจนขึ้นชื่อว่าเป็นเกาะที่สวยที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งถูกจัดอันดับโดยนิตยสารจากประเทศอังกฤษค่ะ ซึ่งเราสามารถเห็นชายหาดเนี่ยสีขาวยาวสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ กับน้ำทะเลที่ใสมากๆ แล้วบนเกาะกระดานเนี่ยนอกจากจะมีที่ทำการอุทยานแล้วยังมีที่พักแล้วก็ร้านอาหารให้นักท่องเที่ยวได้มาใช้บริการแบบพักค้างคืนได้อีกด้วยนะคะ เราจะมาจอดพักที่เกาะกระดานสักครู่หนึ่งค่ะ เพื่อพักผ่อนเด็กๆเล่นทรายเล่นน้ำและที่สำคัญเรามาจอดที่นี่เพื่อแวะทานข้าวด้วยค่ะสำหรับเรือที่เราเหมามาวันนี้ค่ะเขาเตรียมข้าวกล่องมาให้เราเรียบร้อยแล้วเราซื้อเตรียมมาเรียบร้อยจากที่ท่าเรือ และเดี๋ยวน้องเขาจะไปเอาข้าวกล่องกับผลไม้มาเตรียมให้เราทานตรงนี้ค่ะท่านนี้เนี่ยจะมีโต๊ะสำหรับนั่งทานอาหารค่อนข้างสะดวกสบายเลยค่ะ เป็นโซนที่ทางอุทยานเขาจัดไว้ให้ ส่วนอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูว่าอีกด้านหนึ่งของชายหาดเนี่ยจะมีอะไรบ้าง เพราะผู้เห็นจากไกลๆตรงนี้เนี่ยจะมีเป็นทิวสนล่มๆสวยมากเลยค่ะ น่าจะเหมาะกับการเล่นน้ำ เพราะว่าด้านนี้เห็นจะมีเรือเข้าค่อนข้างเยอะ เพราะว่าจะมีเจตตี้สำหรับจอดเรืออยู่ด้วยค่ะ อาหารมื้อกลางวันของเราวันนี้จัดมาเป็นข้าวกล่องค่ะ มีข้าวไข่ดาว แล้วก็ไก่ทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ เพราะว่ามีเด็กๆของพี่บูนกับน้องบิวมาด้วย ถ้าสั่งแบบเผ็ดจริงๆเขามี กะเพรา มีผัดเครื่องแกงให้เลือกด้วยนะคะ แต่ว่าเราเน้นแบบไม่เผ็ดค่ะ แล้วก็ทานง่ายๆไม่เสาะท้องด้วย แล้วบนเรือจะมีน้ำดื่มให้บริการค่ะ เป็นน้ำดื่มเย็นๆชื่นใจ ข้อแนะนำสำหรับใครที่มาเป็นทริปส่วนตัวแบบเรือหางยาวแบบบุ้งรอบนี้นะคะ แนะนำลองเตรียมเสบียงมาด้วยเล็กๆน้อยๆก็ได้ค่ะ เพราะบนเรือจะมีบริการแต่น้ำเปล่า เผื่อเราหิวช่วงกลางวันหรือว่าระหว่างวันเราก็สามารถหยิบมาทานได้เลย หรือถ้าใครชอบดื่มน้ำอัดลมก็สามารถซื้อน้ำอัดลมมาฝากแช่ในกระติกบนเรือไว้ได้เหมือนกันค่ะ เราก็มีเสบียงมาบ้างเหมือนกันเผื่อเด็กๆจะหิวช่วงบ่ายค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ อืม ตอนนี้เราทานข้าวเสร็จกันเรียบร้อยแล้วค่ะ สิ่งหนึ่งที่ต้องทำแล้วก็แนะนำให้ทุกคนทำตามนะคะ ก็คือการเก็บขยะทุกชิ้นค่ะ ที่เรานำลงมากลับคืนสู่ฝั่งด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราท่องเที่ยวในเขตอุทยานค่ะ ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม ดังนั้นเนี่ยบนเกาะเนี่ยเราจะไม่ได้พบเห็นถังขยะ เราจะต้องเอาถุงที่เรานำลงมาใส่ขยะกลับขึ้นเรือ แล้วก็กลับขึ้นฝั่งไปทิ้งด้วยตัวเองเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ อย่าลืมทำตามกันด้วยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางออกจากเกาะกระดานค่ะ เราจะเดินทางจากตรงนี้ประมาณ ยี่สิบ นาทีเพื่อไปที่เกาะเชือก เป็นจุดต่อไปสำหรับการดำน้ำชมปะการังของเราค่ะ เดินทางแต่ละจุดนี้ไม่ไกลเลยค่ะ ดีมากเลย ตอนนี้เราเดินทางมาถึงเกาะแหวนค่ะ เกาะนี้เนี่ยปกติจะเป็นจุดดำน้ำลึกก็คือ scuba diving แต่ว่าเราสามารถมาจอดที่นี่เพื่อดำน้ำตื้นหรือ snorkeling ได้ด้วยค่ะ จุดดำน้ำส่วนใหญ่เนี่ยน้องเขาแนะนำให้ว่ายน้ำเลาะตามหน้าผาค่ะ เราก็จะเห็นเป็นพวกดอกไม้ทะเลแล้วก็กัลปังหา แต่ว่าจะอยู่ลึกนิดนึง ดำได้แต่ต้องระวังค่ะ แต่วันนี้เรามีน้องไกด์ลงไปด้วยค่ะ เขาค่อนข้างปลอดภัยเกาะนี้เนี่ยปกติเราไม่สามารถขึ้นเกาะได้นะคะ เพราะว่าบนเกาะเนี่ยมีถ้ำซึ่งเป็นสัมปทานรังนกอยู่ค่ะ จะมีคนเฝ้าอยู่ที่นี่ด้วยค่ะ ตอนนี้บุ้งดำน้ำตรงจุดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จุดนี้จุดที่เราลงไปดูจะเป็นแนวหน้าผาค่ะ ที่บุ้งเห็นก็จะเป็นกระปังหากับดอกไม้ทะเล แล้วก็จะมีปลาตัวเล็กตัวน้อย แล้วก็ที่สำคัญคือเราเห็นปลากระตักตัวเล็กๆอะค่ะ เป็นพันๆตัวเลยค่ะ ดูน่าตื่นตาตื่นใจไปอีกแบบนึงค่ะ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เราจะไปดำน้ำอีกเกาะหนึ่งค่ะ เป็นอีกจุดหนึ่ง ไม่ไกลค่ะ ตอนนี้เรือพาเรามาถึงจุดสุดท้ายของการเดินทางวันนี้ค่ะ ที่นี่คือเกาะเชือกค่ะ เราจะจอดตรงข้างๆเกาะเพื่อลงดำน้ำเหมือนกันกับเกาะที่แล้วค่ะ เกาะนี้เราไม่สามารถขึ้นเกาะได้เพราะเป็นเขตสัมปทานรังนกค่ะ จะเห็นมีถ้ำแล้วก็ติดป้ายห้ามเข้าอยู่ เพราะว่าเขามีการทำอุตสาหกรรมรังนกด้านในค่ะ เราจะจอดดำน้ำที่นี่อีกจุดหนึ่งดูแล้วตรงนี้น้ำไม่ได้ลึกมากค่ะ แล้วก็เห็นปลาจากบนเรือค่อนข้างเยอะด้วย เดี๋ยวเราลงไปดูใต้น้ำกันค่ะ ตอนนี้เราดำน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จุดดำน้ำที่นี่มีนีโม่เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีพอมีปะการังให้ดูรวมกับปลาสีสวยๆเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวจากตรงนี้เราจะกลับที่ท่าเรือปากเมงค่ะ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีนั่งกลับตัวน่าจะแห้งพอดีค่ะแล้วเดี๋ยวเรากลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อเตรียมตัวกลับบ้านกัน ตอนนี้พวกเรากลับมาถึงท่าเรือปากเมง จังหวัดตรังเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับทริปตะลุยสี่เกาะด้วยเรือหางยาววันนี้สนุกมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่อยากมาตามรอยเรามาได้เลยค่ะที่ท่าเรือปากเมงค่ะสำหรับทริปนี้ถ้าใครถูกใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ และเจอกันใหม่เร็วๆนี้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
เรายังมีคลิปอื่นๆให้ได้รับชมกันอีกด้วยนะคะ กดเลยค่ะ